สวัสดีครับพบผมทรายทองพระเครื่องนะครับ วันนี้จะมาแกะ พัสดุ ของหลวงปู่เฉลิม ผลปญฺโญครับ โดยศูนย์จองเจมวางน้ำเย็นฮะ พี่เจม เป็น9ยอดนะครับ9ยอดปืนแตก เอารถเอา แกะแบบไม่กลัวฮะ แกะห่อมาดี นี่ครับพี่ มี9ยอดแล้วก็ มี ปลดหนี้ฮะกับมังกรฮะมังกรบูชาครู นี่ครับผม9ยอด ซินเดิมๆฮะ ปลุกเสก4วาระครับ ปู่มหาศิลาสิริจันโทครับร่วมปลุกเสกเป็นวาระแรกแล้วก็มีหลวงปู่ขำ มหาสารคามหลวงพ่อเมียนฮะ แล้วก็มี หลวงปู่เฉลิมกับหลวงปู่โสพลจารุวโนครับผม อันนี้งานบุญฮะสองวัด วัดอะไรผมจำไม่ได้ฮะอยู่โคราชครับผม นี่ก็เป็น มังกรเสาห้าบูชาครูฮะ อันนี้บวกกับพี่เข้ามาฮะอันนี้เป็น ปลดหนี้อันปากกาฮะซีนเดิมๆเอาปลดหนี้ก่อนดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน อันนี้เนื้ออันปากกาฮะ โอ้ยโอ้ย ลงยาเขียวด้วยฮะ นี่ฮะ ด้านหลังลงยาน้ำเงิน เดี๋ยวลุ้นเลขโค้ดนะฮะ สวยจริงๆฮะ9ฮะเลขโค้ด189ฮะ นี่ฮะพี่ มังกรบูชาครู ต่อกันฮะ9ยอด9ยอดปืนแตก ไปจะ ซีนมาไม่ค่อยดีนะ โอ้ย108ฮะ108 อันนี้แกะมือสดเลยนะแกะสด ธงชาติ ธงชาติฮะ โอ้ย เลขโค้ด 82 ฮะ ธงชาติ สวยๆ เลยฮะ ลงอีกหนึ่งลุ้นกันสิครับ โอ้โห เนื้ออะไรวะเนี่ย รายการที่ 20 เลขโค้ด 14 สวยๆ เลยฮะ ผงเชื่อม ขอบคุณครับพี่ๆ ที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ